มันพิษคนไปบอก
โอ้ น้องกิมกำลังคิดกินหยังอันนี่จูไผ่ก่อไผ่นี่
สิขัวไข่
อ๋อ
อืม
ก่อไฟแล้ว พุ่น อ๋อพี่น้องเลย เบิ่งจิก่อนี่เอา
จูจูให้อยู่พอแพะ
พอแฝดสิใส่เด้อ นี่เด้ พอแฝดสิก่อ
พอแพะมาหลังไพ่ให้น้องจิมมี่มัน
ไผ่นำ แม่นพุ่น
บ่แพ้ดังไพ่น้องจิมมี่บ่นี่
บ่เราจุแล้วพอแฝดเก็บพื้นใส่ซื่อ
เป็นคนดังได้บ่แผ่น
คนดังบ่ ดังไฟบ่ อืมไฟเราสิหมดเลยพอแฝดเห็นนะ
เป็นคนดังโป้งโป้งมาดิ
น้องจิมมี่สดใสขึ้น
สบายดีน้อง
งามกว่าเก่า
สบายดี
สบายดี โดยโดย
โอ้ย่างกันอย่างทำลิง
คนเด้อคนสิเอา
เต็งล่มแล้วเต็งกันจ้องแล้วบ่บ่อย
จำลิงเนาะ
เขียวช่วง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 
อ่า ฮะมื้อนี้บ้านนี้เฮาก็สิได้ถามน้องจิมมี่ต่อเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่น
ถามมันเอาความรู้ก็ว่าได้บางอย่างเนาะ
แม่นจากประสบการณ์เราบ่ ก็ว่าจะได้ความรู้
แม่ อยากได้ความรู้แน่แหล้วเนาะ
อืมอันเรื่องเรื่องกล้วยเรื่องอย่างนี้บ่
แม่
เลี้ยงควายลูกไว้นี่บ่
แม่
โอ
คุยกับบ่แม่นคุยตัวเองดอก
้
คุยผู้อื่น
แม่น แต่ก็ต้องแบบว่ามัน
คือหน้างอแท้ คือหน้างอแท้บัดนี้
พร้อมมันเด้
ยิ้ม ตายเลย
ไปนั่งพูดมาบ่อยกันเราจากเหลียวบนเจ้าน่ะ
บ่แล้วนั่งอยู่เนี่ยบ่อยๆนะแล้วจัง
เต็งเต็งกล้องเอาเนาะ
จ้องมาแม่นเชิงกล้องข่อยเด้
เราอยากเลี้ยวเบิ่งพอแผ่น้อย
แม่นบ่คือบ่อยากหันใส่กล้องข่อย
แม่นปะ
อ่าน่าว่าบ่อยเอ้า
ฮ่า บ่บ่อยานะเนาะตัวเวียง
เออเนาะ เออ ให้พ่อแพทย์น้อยไปนั่งอยู่พุ่นเนาะบ่ได้เดียวมาได้
แม่น
อ่าคำเจ้านั่งอยู่นี่แล้วสิเดียวมานี้คำเจ้าไปนั่งอยู่พุ่นเดียวพุ่น
แม่น
บ่แม่นนะบ่แม่น
เอา
ไอ้สักบ่แม่นต้องไปนั่งอยู่พ่อแพทย์นั่งอยู่พุ่นเจ้าให้บ่
โอ้ยเราบ่เลียวเนาะบ่แม่นเลย
บ่ให้บ่ให้
ไปดู
ให้บ่ให้บ่บอยนั่งอยู่นี่แล้วยังสิเดียวมานี่คือเก่าบ่นะ
แม่นเอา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  อันนี้เราก็เดียวมาหมู่
หาเลี้ยวพอแม่น้อยเลย โอ้โหเนาะ
เอ้ย
เจ้าบ่ได้คนเข้าว่ามื้อนี้
เราอยากเลี้ยวเบิ่งพอแผ่น้อยเราว่า
คนนั่นแหละมัน
คน
ว่าจะ
ห่มแล้วก็สิลงไปคนแหละนี่
อ
ปั้นไปืเชื่อแล้ว
ม
มันประมาณปั่น
ยังไม่ทันได้ปั้น
คนใส่อันหาบเอานี่บ่
อืม
สมัยคันลาวเนาะ
อืมบางทีก็แบบบ่ได้มัดก็สิแบกใส่สาด
อืม ใส่สาด โอ้ แบบพอโจมใส่สาดแบกขึ้นมาเลยเนาะ
แบบบ่มีโอกาสได้กลับคืนอีกแล้วเนาะเอาเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
อืมบ่มีแล้ว
แม่น
คือว่าเจ้าก็ตัดสินใจดีแล้วซั่นซะ
แม่น
แม่น
มีแต่ไปหน้า
มีแต่ไปหน้าบ่ถอยดัง
ว่า ชีวิตเฮามันพอสำพอพอไงเฮาพอแล้วกับผู้นี้เฮาก็จากกันด้วยความหักความแพงว่าซั่นซะด้วยความดีต่อกัน
แม่นด้วยความเข้าใจกันดีหั้นล่ะ
ก็บ่ให้เครียดแค้นกันต่อไปเนาะ
แม่น แม่นแม่นมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
มีแต่ว่า เคยเอิ้นพ่อเฒ่าเฮาก็เอิ้นพ่อเฒ่าคือเก่าแหล้วเพิ่นเฒ่ากว่าเฮา
แม่น
เด้ เพิ่นแบบว่าเฮาก็บ่ได้ให้กันเด้เฮาเบิดความ เป็นสามีภรรยาแต่ว่าก็ยังเว้ากันดีๆได้อยู่
แม่นแม่นแม่น
นะ
ก็เป็นมิตรที่ดี เนาะ เราก็บ่ได้เครียดได้แค้น
เลย มีแต่ว่าน้องจิมมี่ก็สิไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการคันมีโอกาสเนาะ
แม่นสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
คันมีผู้อยู่นำแม่ก็ไป ถ้าบ่มีก็บ่ได้ไป
หลานเจ้าหั่นเด้แล้วก็ใหญ่
แม่น
ไปแล้วก็แบบอยู่ไปโรงเรียนในนั้นในนี้ก็จักพังเบิ่งนี่น่ะ
อืม เจ้าก็ยังคิดอยากแบบได้โทรศัพท์โทรศัพท์อะไรติดต่อหาเวียกหางานเฮ็ดอยู่ทางไทยอยู่บ่
ก็คิดอยู่
คิดอยู่เนาะ อืม
ก็มีหลายคนอยู่ที่เพิ่นอันคอมเมนต์เข้ามาว่าน้องจิมมี่บ่อยากเฮ็ดงานบ่จังซั่นจังซี่นะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็
ก็เห็น เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์หลาย
หลายคนอยากให้โอกาสว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
ในเมื่อน้องเพิ่นยังน้อย เด้
แม่นแม่นแม่นบ่โอ
ให้โอกาสทางด้านการงาน
แม่น
ทางด้านการงานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นแนวอื่นแนวอื่นหรอก
ไว้แนวอื่นแนวอือ
แม่น
อืม
ปีหนึ่งได้สามสี่สิบสอบนี่เข้านี่กุ้มกินอยู่บ่นี่
ก็บ่กุ้ม คันมีเวียกก็จะได้ขาย
บ่กุ้ม
ขายข้าว อืมขายควายบ่ได้บ่
มันบ่แม่นควายเราขายบ่ได้
อื ม
เคยกับเจ้าเนาะ
อืม
ควายของเจ้า
ไปขายของเขา
กล้วยบ่บ่อยได้ขายได้บ่
คอยบ่มี
โอ้
แม่นบ่บ่บ่อย
มีแต่พอแพ้น้อยแล้วเราจะขายคุยอยู่แล้ววะ
อืมลงที่บ่แพ้ตลอดบ่บ่อย
บ่เจ้าจะขายบ่
แสดงว่าเจ้ามื้อนี้ก็บ่ได้เข้าบ้านนี่เนาะ
เนาะ
แต่เก่ามา
คือนอนแต่ไร่แต่นาแล้วบัดนี้เนาะ
ปกติน้องเขาบ้านนะคือว่าไปสากแวดสากหยังโทรศัพท์
อืม
แต่ว่าโทรศัพท์เรียบร้อยบัดนี้
แม่น
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ก็เลยบ่ได้เข้าบัดนี้
คือว่า เนี่ยบ่ยากดอกบ่เฮิงดอกเอฟเดี๋ยวจักหน่อย
อืม
เอฟ ซี ก็จัดให้น้องแหละ
อ๋อ
เพราะว่าคุมื้อนี้มัน
รวดเร็วทันใจ
อืม
ด้วยได้สนใจแน่ก็หนึ่งมาก็เป็นโรคโซเชียลแน่เพิ่นย้านน้องเหงาเนาะ
แม่น
แล้วลิ้นเฟซลิ้นหยังก็เป็นแล้วแฮงเป็นชุดแล้วบ่
บางเทื่อเพิ่นก็อยากคุยกับน้องกับหยังแบบ ด้วยความสงสารก็มี
ลิ้นเฟซลิ้นหยังเป็นคักแล้วบ่นี่
ก็บ่เป็นปานใด
เล่นเฟซนะ อืมเล่น LINE เป็นบ่
บ่เคยลิ้น
ยังบ่เคยเล่นอยู่
ลิ้นแต่เฟซ
โทรศัพท์ที่เจ้าใช้ตอนนั้นรุ่นใดน่ะ
มันก็แบบ จักจักรุ่นอิหยังก็แบบ เฮ้ยมัน รุ่นเก่าเก่านั่นแหละ
รุ่นเก่าๆแบตก็บ่ทน คราวเดียวก็อยากอยากฉากแบตเรื่อยๆ
<laughs>
อืมบางเทื่อก็ทนได้แช่ไว้ฉากแบต แบตเชื่อมนะบางเทื่อก็ตอนนั้นเราไปเปลี่ยนเท่าไหร่แสนห้าบ่ อันนี้ เปลี่ยนแสนห้าแล้ววะอยู่หลักสามพุ่นละ โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์มือสองตอนน้องใช้กันเนาะน้องจิมมี่
แม่น
ก็เลยบ่ดีปานใดหั้นแหละเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าแน่ แต่ เคยใช้โทรศัพท์มานี่หลายเครื่องแล้วบ่
ก็สองสามเครื่องแต่ก็บ่ใช้ใช้บ่โดน
อืม
เพราะว่าแบบ ใช้แล้วแบบ
มีแต่ชื่อมือสองบ่
อืม
โอ้แสดงว่า
มือหนึ่งก็ซื้อมีอยู่หน่วยหนึ่งแต่ก็แบบ
บ่ทน
นิ่นแล้วเอื้อยเพิ่นน่ะไปเวียงแล้วมันตกแล้วมันก็แตก
อืม เอ้ย
แล้วก็หน้าจอมันออกแล้วก็บ่ได้อันนั้นเลย
ความฝันก็อยากได้อยู่เนาะ อยากได้หน่วยงามๆคือหมู่คือของว่าซั่นเจ้ามีหมู่รุ่นเดียวกันอยู่บ่
อืม อืม เจ้าอยากได้บ่อันแบบรูปหมากแอปเปิลอยู่ทางหลังโทรศัพท์แบบนี้
ลิ้นยากเห็น
เฮ็ดยากบ่
เห็นน้องสาวเพิ่นซื้อหมู่เพิ่นซื้อมันลิ้นยาก
โอ้
iPhone น่ะบ่
แม่น
ไอ้นี่อยู่ iPhone iPhone หก
ลิ้นยาก iPhone
อัปเดตหยังก็บ่ได้เลยตอนนี้
เล่นยาก
มันรุ่นเก่าแฮง
ถ้ามันเพมันก็เอายาก
มันเพมันก็เอายาก
แม่นมันแปลงยาก
อืม <coughs>
แปลงยากบ่เขาเขาว่า
อืมมันแบบจักได้แบบบ่มักนะ
โอ้จะมักแบบใดซะ
อ๋อมันรุ่น
แบบธรรมดามันบ่แม่น iPhone หั้นดอก
โอ้แบบอัน Android แบบของบ่บอยนี่บ่ โอ
ก็แบบธรรมดาทั่วไปทั่วไปก็ได้
้ แม่นระบบ Android
บ่แม่น
ของพ่อแพทย์
ทั่วไป
iPhone
น้อยเนี่ยธรรมดาแล้ว เนี่ยธรรมดาแล้วของพ่อแพทย์น้อย
แม่นของพ่อแพทย์นี่ก็ธรรมดาอยู่อันนี้ก็ได้พอใช้ได้หากแต่ว่าถ่ายคลิปถ่ายงานก็อยากเต็มไวแน่ เพราะว่าถ่ายก็พ่อแพทย์ก็ต้องได้ลบออกหลายเทื่อเติบ
เจ้าก็อยากเก็บ
โทรศัพท์บ่ดีคือของบ่บอยปานใดเนาะน้องเอ้ย
ดูมันก็บ่ได้ด่าผู้ใดแต่ว่า
<laughs> บ่ บ่บอยบ่ธรรมดาบ่บอย
คือว่าอัน แล้วเว้าเป็นที่นี่เป็นเว้าเนาะ
แล้วเว้าเป็นอีหลีแม่น
หาก็หากับนี่ ถึกใจกี่นี่แหละ
เออถึกใจแฮงข่อยนะ
แม่น
ชื่อต่อได้บ่นี่ ขอชื่อต่อซะ
ซื้อ แม่นอยากสิซื้อใช้โทรยาดองเมื่อไว้นะคำเว้าบ่บ่อยตัวนี้นะ
เออ โอ้แล้วจ้องแต่มาบ่อยนะ
อืม
โอ้รับนะ
จ้องบ่บ่อย
มาพี่มาพี่มาบ่อยมานั่งใกล้ๆข่อยพี่นะ
มี มีคนโทรมาน่ะรับนะมี
แม่นเห็นโทรมาสองสามสี่เทื่อแล้ว แต่บ่ฮู้เป็นเบอร์ไผพ่อแพทย์เดี๋ยวพ่อแพทย์จบคลิปพ่อแพทย์โทรกลับเนาะ น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อแพทย์ขออนุญาตตัดสายไปก่อนเนาะตอนนี้
แม่นผู้สาวน้อยจะบ่
ผู้ชาวน้อยพอแพทย์เนี่ย ย่านอยู่
พ่อแพทย์บ่มีดอกพ่อแพทย์นะบ่มีเมียน้อยหอยเมียปลายดอกพ่อแพทย์พู้น
บ่มีน้อยบ่มีหลายแม่นบ่
ลูกเมียคอยถ่าอยู่เฮือนพู้น ถ่ายคลิปถ่ายการแล้วก็ถ่ายเวียกถ่ายงานแล้วก็เมื่อแล้ว
แม่นบ
แม่น่
จ้องแต่บ่บ่อยนี่
เราเป็นคนจ้องแต่บ่บ่อยเด้พู้น
บ่ได้จ้องบ่ จ้องกล้องบ่
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนี่แหละน้องๆจิมิ ไปให้
อืม
เดี๋ยวมันกลาง
แล้วเดียวไปทางอื่นว่าเดียวมาทางนี้แน่ว่ามัน
มันถึงมัน
เจ้าเจ้าเจ้า
ถึกบ่บ่อยนั่ง
มันเป็นหลังมา
เว้าแน่ให้น้องแนมน่ะแนมให้เฮาสองคนเจ้าเป็นคนเว้าแน่
บ่ อย่าให้เขาเว้าบ่
แม่น
เออมานั่งน้ำหมู่ซื่อบ่ได้ยินเสียง
อืม
คืออยากสิแปลกๆแน่มื้อนี้เนาะ
มีแต่พอแผ่น้อยเนาะ
แม่น เอาอีกแล้วพ่อแพทย์อีกแล้ว <laughs> จักแม่นหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทิ่มใจแต่พ่อแพทย์
เนาะ
พอแพทย์บิดผู้เดียวดีก็ผู้เดียวนะ
โอ้ย
เออบิดนะง่าวง่าวเลยพอแผ่น้อย
พุ่นน่ะ
ธรรมดาที่ไหนกัน
บ่บ่อย
อันนี้ก็น้อง เอฟ ซี หรือว่า ลูกเมียทางบ้านว่าเฮาก็มาหยอกน้องจิมมี่นี่หยอกให้เพิ่นหัวเด้อเนาะ
แมน
แม่น
อย่าพาเข้าใจผิดได้นี่ก็ได้
แมนแมน
แม่นแม่น
ว่า บ่อยากให้โชคให้เศร้าเนาะ
แม่น
แม่น
ให้หัวให้ยิ้มให้แย้ม
โอ้น่ารักดีถ่ายรูปก่อน
อืม
โอ้เดี๋ยวเกี่ยวเข้าสองคนนี่ก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะเทื่อแม่นบ่
น้องกิบ อืม
ยังไม่ได้
อันเพิ่นเหยียบอันเพิ่นแน่นเอาได้จักสอบแล้ว
ประมาณสองสามสอบนั่นแหละแต่
โอ้
อืม
เขาก็มาเอาก็ประมาณห้าสอบนะ
ไผมาเอา
หกเจ็ดสอบถึงถึงน้องแบบเหยียบเอาเองอะ
โอ
พี่น้องเขา
้
เพิ่น
อืม
เอามามา
เพิ่นยืมไปกินก่อน
อ
อ๋อือยากกินข้าวไหม้
ม อืมอ้ายก็ยืมก่อนได้บ่จักชอบจักใด
น่ะเยอะไปเลย
ได้ <laughs>
โอ
ตา
้
ได้
มได้เกี่ยวเนาะ
ถามได้เกี่ยว
ธรรมดา
อยากลองกินข้าวไหม้เนาะเพิ่นว่าว่ากินข้าวไหม้ใหญ่กว่าเก่าบ่
แม่น แม่น
โอ
เนาะ
้พอแฟน
กินข้าวเย็น
แม่น
น้อยนี่ธรรมดา
พุ่น
ข้าวเย็นบ่
ที่ไหน
เอาข้าวเย็นไงอันเอ็ดใหญ่
เห็นไง
เอ็นใหญ่
อยู่หากแต่ข้าวไหม้ก็ใหญ่คือกันเพิ่นว่า
แม่น แม่น
เออ
เออพอแฟนน้อยเนี่ย
แซ่บเลยหอมๆเลยกินข้าวใหม่ฮะ
บ้า
แม่
กินกับลาบงัวเนาะ
ธรรมดาที่ไหน
แม่น
ข้าวไหม้ปลามันบ่เนาะ
จะกินอยู่ว่าลาบงัว
แม่นไผสิบ่อยากเนาะ
โอ
แม่
ก็กิน
้
โอ้กินลาบงัว ลาบ
เจ้ากินอยู่บ่ลาบ
ลาบงัวดิบได้
งัวดิบ
นี่บ่กิน
กินแต่สุกบ่
ชุกได้ตู้เอ้ยคำใจชื่อฟ้าผากเรามื้อหน้าชุกเด้อ
กินมันกิน คันนี่บ่กิน
อืม อืม เดี๋ยวมื้อหน้าถ้าพ่อแพทย์ได้มาเนาะ
พอแฟนสิซื้อมาบ่
แม่นซื้อมานั่ง
ต้องมากลางเว้นใดเราจัง
ซื้อมานั่งกินกับเราบ่
แม่น กินกับทีมงานนี่แหล้วกับในครอบครัวเรานี่แหละเนาะ
ครอบครัวเราก็หลายคนหมดได
แม่นครอบครัวเราก็บ่ได้หลายคนเราก็กินนำกันนี่แหละ
มีแต่หลานเนาะ หลานจะคนหลานรวมแล้ว
สองสาม
อืม
สองสามหกวะ สองสามคนประมาณนี้แหละเนาะ
<laughs>
สามคน
แต่ว่าเอื้อยผู้ที่เพิ่นขี่รถจักรไปมาแต่เก้าน่ะไปกรุงเทพเนาะ
แม่เพิ่นไปกรุงเทพ
ผัวเพิ่นเด้
อยู่เวียง
ผัวเพิ่นน่ะอยู่เวียง
โอ้พวกเราอยู่เวียง
เพิ่นคือไปผู้เดียวน่ะ
แล้วเป็นคนไทยเวียงบ่หรือว่าในใดพวกเรา
เพราะว่าเราเป็นคนไทย ทางภูบาเจียง ทาง
ภูเจียง
เมืองบาเจียงบ่เมืองเมืองบาเจียง
เมืองบ่เจียง
อยู่ทางไหน
เจ้าบาเจียงหักบ่สมหวังดังใจเด้
เหมือนภาคเวียงพุ่นบ่จัก
โอ้
เพลงก็มี
อยู่ภาคเวียงอีกบ่
ภาคเวียงไปครึ่งอยู่เวียง
โอ
บ่หนาคือ้ว่าอยู่ใกล้ๆนี้เราไปก็ขี่รถ
ปักเซปักเซ
ทางปากเชเนาะแม่น
ก็บ่ฮอดฮอดสองสาม
ปักเซ
แม่นแม่นแม่นอยู่
ชั่วโมง
โอ้ปากเซ
ถ้าปากเซนี่
ตายแล้วบัดนี้ทีมงานทีมเฮา
อืม
<laughs>
พวกเสียงแตกโป๊ะโป๊ะ
ปักเซ
เออ พอบ่รู้จักเลย
อยู่ทางปากเชน่ะบ่น้องจิม
อืมเพราะว่าเราขี่รถไปก็บ่ได้โดนประมาณสองชั่วโมงเราก็ฮอด
อืม แล้วขี่รถจักรบ่
บ่ขี่รถใช้ทาง
โอ้
วัดภูอันนี้
ไป
ผู้จำปาชักบ่
แม่น
อืม
ว่าผู้จำปาชักมันอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งของฝั่งนั้น
น่าจะเป็นภาคนั้น
อ่านี่อยู่ฝั่งนั้น
ข้อยก็บ่เคยไปเนาะข้อยบ่เคยไป
อืมบ่ได้เคยไปบ่เจ้าก็ได้
อันนี้เฮาก็บ่ได้ในฮู้พี่น้องเนาะเพราะว่าอันประเทศเฮานี่ฝากของฝั่งนั้นก็มีประเทศเฮาคือเก่าได้
แม่น
ทางอุบลนะ
แม่น
มันน่าจะเป็นภาคนี้
ต่อเขตนะแบบว่าลอดอุโมงค์ไปชื่อได้เขตแดนนะเบาลี
บ่แม่นภาคนั้น
อืม
เคยไป
แม่นบ่
น้องจิมมี่คันไปไปทางนั้นได้น้องจิมมี่จึงได้เห็น
ได้เที่ยวบรรยากาศทางนั้นเลย เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
หลายคนอยู่อยากคอมเมนต์น้องจิมมี่ว่าน่ารักน่ารัก
แม่นหลายคนน่ะแหล้ว
มื้อนี้แฮงสิหลายมื้อนี้
แม่นเพราะว่าเราก็เป็นโสดอีกเด้มื้อนี้น่ะ
แม่น
พิเศษเด้ แต่ว่า
มันก็โทษแต่หึงแล้วบ่แม่นบ่
ผัวปะก็งามโลดเป็นโสดก็งามเลยเด้
บ่แต่เก่าเราบ่ได้โสดเด้บ่บ่อย แม่นตอนนี้เราเป็นโสดผู้ใดสิจีบสิคุยเราก็ได้อยู่เนาะแต่เรายังบ่ทันเปิดใจอะนะ
ก็แล้วเลยเด้เนาะ
แม่นแล้วเด้เด้บัดนี้
ไปสิหยอกก็ได้เนาะ
แม่นไปสิหยอกก็ได้ทางบ่บอยสิหยอกก็ได้แต่เก่า
แต่เก่าพอแฟนน้อยหยอกเรื่อยๆ
แต่เก่าบ่บอยเราบ่กล้าหยอก
โอ้พอแฟนน้อยนี่ธรรมดาเลยชอดเหล็กไฟนั่น
อีกก็ทิ้งแต่พ่อแพทย์
แม่นทิมแต่พ่อแพทย์นะบ่บอยนี่อู
พอ
พิษต่อแต่
้
แฟนน้อยแล้ว
พ่อแพทย์ผู้เดียวนั่นล่ะ
แม่นบ่ได้บ่ได้บ่บอย
ชอบปิดใจตลอดพอแฟนน้อย
อืมเนาะน้องจิมมี่ตอนแรกก็นอนอยู่นี่บ่ได้หนาวบ่
ธรรมดา
หนาวกันกระตุกผ้าห่ม
มันลมเด้ลมออกกันได้ยามนี้
ลม
อาบน้ำอยู่ไสซะเนาะ
อยู่ในสวน
โอ้ในสวนในสร้างนี้
อืม
อืมคือสร้างคือหยังนี่ก็สิได้ชื่อเอาบ่บัดนี้นะหรือว่าเป็นจั่งใดถ้าเพิ่นเอาไปแล้วนี่
ก็ยังบ่รู้เพิ่นว่าอยากได้สองพันถ้าเราบ่มีเงินเราก็ให้เพิ่นเอาไป
โอ้ เอาไปเลยเนาะ
อืม
ถ้าเรามีเงินมีคำขนาดนั้นเราก็สิ
สะ
สองพันบ่สั่งนี่คำเพิ่นนั่น
เอา
เพิ่นว่าสองพันห้าบ่ประมาณนี้
ดินนี่เนี่ยเป็นดินเจ้าเบิดบ่
แม่น
โอ
เพิ่นสิเอาไปบ่ได้
้
ก็บ่แม่นดินน้องดอกดินแม่
ละช่างนะมันโกนได้ช่าง
ดินแม่
เพิ่นก็สิทุบมั้ง
เพิ่นสิทุบเพิ่นสิถอดเอาแต่ท่อ
เพิ่นสิทุบเพิ่นสิแพ้
ทอดแล้วก็
น่ะบ่
ทางท่อทางหยังทิ่มนะตุ
เจือนๆลงขี้
คือบ่อัน้ชื่อทอยเพิ่นน่ะมันมีแต่กันเจือนมันก็บ่ได้แพง
โอ บ่นะข้อยว่า
ความหมายว่าอยากอยากทำลายน่ะ
แบบความหมายที่เราเว้าหั้นเรา
อยากทำลาย
แม่น
อยากถ้าเอาเงินให้เราเราก็สิปะเมี้ยนบ่นั่นนะ
อืม
คันว่าเราบ่ให้เราก็สิถอดเอาขึ้นท่อเราก็เอาไปถอดเราก็สิ
เพิ่นเอาท่อไปเราก็เอาท่อใหม่มาใส่ยอกๆได้คือเก่า
เจ้าเดี๋ยวเราคุมหินลงกันดิ
อ๋อทำลายเราขันเราเอาออกไปซั่นเราให้มันใช้บ่ได้เด้เนาะ
อืมเราสิเอาขี้ดินลงไป
คำว่า แม่น
แต่ก็อย่าดอกคันว่าเอาไปก็เอาไปเนาะแบบมันจบแล้วก็จบบ่
อืม แม่น
ของเพิ่นเนาะ
อยากเว้าถึงหาเพิ่นแล้วนะ
แม่นแม่น
โอ้แม่นความน้องเพิ่น
โดย
เพิ่นอยากเอาหยังไปก็อย่าของเพิ่นนะของเรานะ
แม่นพัดกันเจ็ดมื้อแล้วมีแต่ว่าเขาเจ็ดมื้อแล้วให้เพิ่นมาเลือกเอาของเพิ่นหมด
มันบ่แม่นเพิ่นว่าว่าเรือนหลังนี้ก็ประมาณตกแลง
อ๋อ
แม่นบ่แม่นว่าเจ็ดมื้อแล้วเพิ่นสิเอาเบิดใด
ขณะนี้มันก็ การเดินทางรถรางก็ยากเนาะ
แต่คือเจ็ดมื้อน่ะเพิ่นให้โอกาสคนสองคน
คืนหากัน
แม่นแต่ว่า
แต่อันนี้ก็มันบ่แม่นว่าน้องสิอันนั้นดอกบ่อยากเว้าแหน่น้องก็บ่ได้ว่าพัดนำเพิ่นดอกเพิ่นพัดผู้เดียว
แม่น อืมอืม
ตามประเพณีเนาะ
แม่นประเพณีแต่ละบ้านก็สิเป็นแนวนั้นอยู่แล้วเพิ่นต้องให้
ว่าแต่ประเพณี บ้านเว้าบ้านเว้าลีเดือนหนึง
แม่นบ้านพ่อแพทย์บางเทื่อก็แล้วแต่นะ
ตั้งเดือนหนึงรถ
บางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง
แต่ว่า ทางในบ้านเพิ่นเฮ็ดให้รถนะ
ปีหนึ่งบ่
อืม
มันจังบ่เพิ่นจังบ่ผิดเด้เทื่อหน้าเพิ่นค้านย่างนำ
แม่น
กันอื่น
แม่นแม่นเว้าเลย
สุดท้ายมันก็อยู่ที่ใจน่ะมันหยังก็ได้
แม่นถ้าเราบ่กลับบ่หยังมันก็แล้วผ่านไป เนาะน้องเอ้ยอืมน้องจิมมี่ก็สิมีแต่สิตั้งหน้าตั้งตาสู้ต่อไปหาเงินหาคำมีโอกาสก็สิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์
เกี่ยวเข่าแล้วเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวเข่าแล้ว
ต้องไปหาเงินหาคำ
แม่นแล้ว
อืมอยากได้คนลงไปขนข้าวซอยอยู่บ่
พอแฟนน้อยสิลง
ฮะบ่น้องกิม
พอ
อยากได้ก็คือสิบ่มีดอก
พอแฟนน้อยนี่เด้
บ่บอยแล้วห่าวแต่แต๊ดแต่แท้ใด
แล้วเกี่ยวบ่เป็นนะต้องคนเป็น
แม่นแล้วคนเป็น
คอยค้นก็บ่เป็น
ห้ามได้คนถือรถไถบ่เป็น
แม่น
มีแต่พอ
แม่น
เนาะ
แฟนน้อยแล้ว
ต้องหา
<laughs>
ต้องหาบได้บ่บ่อย
พอแฟนน้อยนี่ธรรมดาที่ไหน
ไผเอารถไถถือให้จ้ะครับ แก้ให้นะ
แม่น
บ่มีคันอ้ายบ่มาก่อน
อ
โอื
ม้
ถ้าถ้าอ้ายมาพู้นแหละ
ครับแม่พอแฟนน้อย
ปีนรถเพิ่นเป็นโทษนี้
บ่แม่นเป็นโทษได้บ่บ่อยเอ้ย
เด็กอีกเด้ มีเงินชื่อเครื่องใช้รถคันนี้
เจ้าเซียนอยู่แล้ว
บ่แม่นบ่กล้าขับรถเพิ่นไดอ๋อมันปีนมันคร่อมรถเพิ่น
ถ้ารถไถเพื่อนครับอยู่เนาะ
แม่นรถไถอยู่เรือนเราน่ะครับ
เพราะว่ารถไถนี่ก็ยังบ่ได้แปลงแล้วดอกเฮือนมันมันยังเพอยู่
เจ้าก็เอามาแต่เฮือนเจ้าที่เหลือเอามาคน
เดี๋ยว
อืม
เฮือนมันคันว่าถ้า
แบบว่าง่ายๆยังเก้บ่ได้ยังใช้บ่ได้นะเนาะ
รถจักรอิหยังหันไปได้แต่ว่าเฮือนน่ะไปบ่ได้เพราะว่ามันยังเพยังบ่ได้ซื้อ
แม่น อืมมันเพ
ม็อกมันน่ะบ่
น็อตอิหยัง
แม่นแม่น
หวีมันบ่หวีแตกบ่
ตีนมันยังคนบ่มีค่อยมีคนใช้แล้วตุ
แม่น
บ่ค่อยมีคนใช้งานมันก็อยากเท่แล้วเนาะ
แม่นบ่เวียง
เฮือนมันแน่แต่ว่าบางบางบ้านที่ว่าเฮือนรถไถอะเนาะบางบ้านที่ว่าม็อกรถไถ
แม่น อืม
บ้านข่อยว่าสองอันเลย
เป็นรถไถบ้านเราเนาะบ่เวียง
แม่น
ก็สิแนวนั้นเด้
บางบ้านข่อยไปว่าเฮือนรถไถนี่เขาพูดว่าขวัญข่อยเลย
<laughs> โอ้เว้าบล็อกรถไถบ่
ม็อก
ม็อก
แม่น
โอ้เข้าไปเมืองบ้านเจ้าข้อยสิเว้าม็อกรถไถบัด
เออ
เขาย้าน
ได้เยอะ
เขาเจ้าหัวข้อยเพราะว่าแต่ละบ้านสิเว้าบ่คือกัน
บ่คือกัน
อืม
ก็น้องจิมมี่นี่น่าใจร้อยแล้วเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ว่าตัดขาดเป็นที่สมบูรณ์แล้วแบบว่าบ่ได้ค่อยบ่ได้เงียบนอนก็
เลย
น้ำตาไหลน้ำตาไหลด้วยความดีใจ
แม่น
ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เพราะว่าสิ่ง
ดีใจจนน้ำตาไหลแบบนี้บ่
บาง ก็คืออันนั้นแล้ว เพราะว่าด้วยที่แต่ก่อนก็ผิดกันตลอดแล้วเลยอดบ่ทนบ่ได้แล้วก็จากกัน
พอแล้วอ้ายเอ้ยไม่เป็นไรแม่
ต้องเข้าใจแหละ
น้องบ่อยากให้เว้า
โดย แม่นก็ที่มันผ่านมาแล้วหั้นนะ
แม่น มีแต่ว่า
เอาบ่
แม่น
เฮาก็บ่ได้เว้าชื่อเสียงขนาดนั้นเนาะ
แม่น
เอ้าบาดนี้
เราบ่ได้พาดพิงทางนั้นทางนี้
โดย
สิให้ทางด้านน้องเพิ่นลงเกี่ยวข้าวบ่บัด
ทางสองฝั่งสองฝ่าย
แม่น
เนาะ
น้องเพิ่นลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมัน
คาจองแล้วบ่นี่
แม่นจั่ง
น้องเพิ่นก็นั่งรนเด้
จองแล้วขานะ นั่งอยู่คาจองแล้วบ่จ๊ะ
อ๋อ
เลยแต่ว่า
ก็สิจ้องๆแหน่ธรรมดาแหล้วเนาะน้องเนาะ
แม่นก็สิได้
จังหน่อยลูกก็ย่างบ่ได้
เออ อืม
ฮะ เฮ็ดพี่จังบัดนี้
จัก
จักนี่เนี่ยบ่อยๆนะ
มีแต่สิจบคลิปลงเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
โอ้ยอย่าหยอกหลายนะบ่อยๆเอ้ยเป็นการเป็นงานแน่นี่เนาะ
จังไดก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานเฮาเบิดทุกผู้ทุกคนน่ะเป็นกำลัง
เจ้าของน่ะได้ยอก
แม่
ใจให้ทั้งน้องจิมมี่อะ
เฮ็ดหยัง
แม่นสู้
ลุงนั่งจอดรถ
เริ่มต้น
ต่อไป
ไว้พุ่นบ่
ชีวิตใหม่พี่น้องเอ้ย
ไผ
จังไดก็ ก็คนที่ใช่บัดนี้เนาะ
ฮะ
แหมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ชีวิตอะไรเนาะ
เลย เลยเลยเลย
สู้ชีวิตต่อไปบ่ให้ท้อต่อชีวิตน่ะ
ว่าแล้วพ่อแม่น้อยโอ้
เลย
เฮาก็เริ่มใหม่ได้ตลอดเวลาอายุเฮายัง
ปิด
แม่น
น้อยว่าซั่นซะเฮาผิดพลาดแล้วก็
โดยโดย
ยาแล้วค่ะหมูปิดเลย
เริ่มใหม่เนาะ
เลย
เอาโอเคบัดนี้ทางทีม
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย
งานพวกเฮาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางด้านน้องจิมมี่
โดย
เลย
คือเก่าพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เป็นกำลังใจให้ทางด้านพวกเฮาพร้อม
แม่นแม่น
น้องจิมมี่ลงเกี่ยวข้าวกดกวดแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้
เลย
โดย
โอเคน้องจิมมี่สบาย
อ่าสบายดีเรื่องละ
สบายดีนะแบบ
ดี
สบายดี
เลย
สบายดี
ออกไปได้บ่ได้เลย